ยังไม่ถึงตลาดราตรีนะครับตลาดราตรีอยู่ด้านหน้านี่ เดี๋ยวเราข้ามตรงไฟแดงนะ ตรงนี้ร้านขายอาหารเยอะมากนะ นี่ครับตรงนี้เป็นตลาดราตรีนะ ครับเสื้อผ้าขายเยอะมากครับ ก็เป็นตลาดขายเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเยอะมาก อ้าวไปไม่ได้ เราก็จะหาซื้อของกลับบ้านไม่มีอ่ะ แล้วก็พามาเดินลุยตลาดกันเลยนะ ตรงนี้เป็นตลาดราตรีนะครับไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวไปขายปลาปิ้ง คนเยอะมากครับร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ ก็จะเป็นขนมปังนะ แล้วก็ใส่นี่ให้ นี่เลยครับ
อันละสี่สิบบาท
ใช้ได้เลยสี่สิบบาทครับ
ก็ไทยไม่ใช่เรียกขนมปังเหมือนกันหรอครับ
ฮะ
ไทยไทยเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขนมปังเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันนะ
อันนี้ต้องไปอุ่นไหมหรือกินได้เลย
ครับ
กินได้เลย
ครับกินได้เลย
เขาเรียกอะไรนะ
ขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังเรียกเหมือนบ้านเราเลยครับขนมปังครับ
ว่ามันไม่ไม่เท่ากันนิดนึงอ่ะแบบ ไทยเรียกไทยเรียกว่าขนมปังแต่กัมพูชาเรียกว่านมปัง
อ่า อ๋อขนมปัง ครับที่ที่กัมพูชานี่เรียกเรียกว่าขนมปังนะ
ไม่ไม่เท่ากันที่
พี่เอาปอเปี๊ยะทอดด้วยนะ เอาไหม
ห้าสิบบาท ปลาหมึกย่างนะครับห้าสิบบาท
ย่างอย่างนี้เลย
ย่างไฟกันอย่างนี้ครับย่างเตาถ่านด้วย
ต้องถ่ายข้างๆหน่อย
ใช่สุดยอด
เอาพอมาตรงนี้นี่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่เนี่ยเอาออกมาแล้ว
นี่ห้าสิบบาทนะครับปลาหมึกย่างน่าจะอร่อย ย่างกันสดๆ อันนี้คือเครื่องบดนะ สุดยอด อันนี้ครับอันนี้ร้านขายกล้วยปิ้งนะ เขาบอกกล้วยปิ้งที่นี่อร่อยมาก อร่อยนะ ครับเป็นร้านกล้วยปิ้งนะ ปิ้งนะที่นี่นะ
เอาไหม
เป็นร้านกล้วยปิ้งบ๊ายบาย
อันนั้นอะไรปิ้งอะไรอ่ะ
อันนี้ หมูปลาหมึกย่าง โอ้โหของกินแบบเยอะแยะมากครับกล้วยปิ้งนี่คือ ไม้ละไม้ละยี่สิบ
ถูกเนาะ
ได้มาเยอะมากอ่ะ ครับมากัมพูชาก็ต้องมาเดินตลาดอย่างนี้นะ คือมันเป็นร้านไก่ย่าง
แต่น้องคนนั้นเขาก็ตอบว่าตัวเองเป็นคอมเม
ปลาหมึกย่างครับ
มีกบต้มด้วย
โอ้โหเยอะแยะ เต็มไปหมดเลย โอ้อาหารเยอะแยะมากครับ นี่พามาชมตลาดเลยนะครับ ตลาดตอนเย็นนะ มีที่บ้านฝักไหมครับ อันนี้ไม่ขายขนมด้วยอ่ะ เอาไหม
ขนมที่บ้านยังอยู่เลยนะ
เออไป มีโหระพาด้วยครับ
เอาไปใส่ผักบนนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปผัดปลากระป๋อง อยากกินมาก
ผักชีก็มีนั่นน่ะ เอาบ้านผักชีน่ะ
แม่ถูกกันไปแล้ว หอมกระเทียมที่นี่คือแบบจะถูกมากนะครับ
เอาเอาก็ได้
เดี๋ยวกับหอยนะ หอยนี่กิโลกิโลละร้อยบาทนะครับก็หนึ่งหมื่นเรียว เอานะวันกิโล
วัน
ใช่ เราไม่รู้จะทำอะไรไง
เหมือนปลาแม่น้ำ
นี่ปลาแม่น้ำแหละ
อืม ปลานี่หมกได้
อืม
แต่มันไม่มีแบบแมงลัก
เออวันหลังค่อยวันหลังค่อยทำ
วันนี้ก็จบการพาชมตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเรือที่มานั่งอ่ากินอาหารนะครับ